เออสวัสดีครับพี่วันนี้พี่ตื่นยังครับ
หืมโอเคว่าไง
คือที่พี่บอกว่าจะสอนผมหาเพชรอะพี่พี่จำได้เปล่าจำได้ไหมจำไหมไอตัวยี่สิบเพชรอะไอตัวยี่สิบใบอะไรสีขาวๆอะ
อ๋ออันนั้นพี่ก็จำได้นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่สอนนะ
เฮ้ยพี่เอ้ยพี่ไม่ได้นะพี่ไม่สอนผมทีเลยมันจะหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ย
เอ้ยแต่ว่ากิจกรรมมันผ่านมานานหลายวันแล้วนะไม่รู้สอนจะทันหรือเปล่าเราจะทำทันหรือเปล่านะ
เฮ้ยพี่พี่ต้องบอกดิผมรอพี่บอกอยู่เนี่ยผมไม่เคยดูช่องอื่นเลยนะหรือผมดูผมไม่บอกพี่หรอกผมเป็นคนดูนะพี่พี่ไม่สอนผมเหรอผมขอให้พี่สอนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเคโอเคใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นแหมแต่พี่สอนแล้วกันอ่ะ ไอตัวยี่สิบใบสีขาวๆใช่ไหมโอเคได้เลยเดี๋ยวไปดูในคลิปแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งไปนะพี่บอกผมด้วยนะไอหาเพชรอ่ะหาเพชรอ่ะผมไม่มีเพชรเปิดแล้วตอนนี้ผมโคตรจะเกลือเลยเพราะพี่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเองเกลือเกี่ยวอะไรกับพี่เลยฮะ
เฮ้ยพี่อุ้ยพี่พูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะพี่แหละคำสาปของพี่เลยทำให้ผมเกลือพี่อย่าลืมบอกวิธีไว้ไปเลยไปเร็วๆเลยหาบอกวิธีหาเพชรผมด้วยนะผมจะรอดูนะอย่าช้าล่ะเร็วๆผมไม่ไหวแล้ว
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with the same wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม ก่อนอื่นเราก็เข้าไปกิจกรรมนะครับแล้วไปที่อีเวนต์นะครับ ไปกิจกรรมนี่เลยฮะโกคู and เบจิต้านะ อันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาตั๋วที่เราจะต้องหานะครับผมเป็นใบสีขาวนี่เอง ตั๋วก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับในการที่เราต้องหานะครับ กิจกรรมมาวันที่ สิบสอง ในการสุ่มตู้นะครับสำหรับ quest แรกที่เราต้องไปทำครับ การ co-op หรือว่าพี่เรียกว่า co ก็ได้นะ ประมาณ ห้าสิบ เกมนะครับ อันนี้เล่นไป สามสิบสาม เกมแล้วนะ ส่วนกิจกรรมนี้เราเลือกเล่นได้เลยครับ จะเล่นแบบอันไหนก็ได้นะ มันจะนับเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยครับ แบบง่ายแบบยากก็จะนับเหมือนกันเลย แล้ว quest ต่อไปก็คือ TOP นั่นเองหรือว่าเป็น Tournament of Power นะครับผม ในการเล่นด่านนี้เราเล่นให้ครบ ยี่สิบห้า เกมก็ได้แล้วนะฮะสำหรับ quest ใบการันตี LF สีขาว แต่ว่าแนะนำให้เล่นไปถึงด่านจุดสูงสุดข้างบนนะครับ มันจะได้ประมาณ สามร้อย เพชรด้วยนะ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังหาเพชรเลยครับ อ่ะ ต่อไปก็ไปดูอีเวนต์ต่อไปเลยนะครับผม เป็นกิจกรรมอันนี้ สองร้อย เพชรนะ เล่น cover ให้ได้ เจ็ดสิบ เกมก็ก็รับไปเลยนะครับผม สองร้อย เพชรนะฮะ ก็คืออันนี้เราต้องชนะนะ ชนะอย่างเดียวมันถึงจะนับหนึ่งให้นะ ไม่ใช่ว่าลงเล่นแล้วแพ้ อันนี้มันก็ไม่นับนะครับ ส่วนอีเวนต์ต่อไปก็คืออันนี้พี่แจ้งช้าไปแล้วนะฮะ เพราะว่ามันห้ามขาดทำด้วยนะ มันต้องทำต่อเนื่อง สิบสาม วันแล้วก็รับไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ กิจกรรมนี้ก็เราต้องกดทุกวันอยู่แล้วแหละ ที่ผ่านมานะ หกวันที่ผ่านมา เพราะว่ากิจกรรมนี้เราต้องกดทุกวันอยู่แล้วครับ ถ้าเห็นหน้านี้ทุกคนจะคุ้นเลยใช่ไหม อันนี้เราก็ต้องกดให้ครบทุกอันด้วยนะ แล้วมันกดซ้ำได้อยู่ ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะสำหรับคนที่ไม่มี energy นะ นี่เลยแต่กดให้ดูอ้าวเต็มนะฮะ ไม่เป็นไร ไปดูอีเวนต์ต่อไปเลยดีกว่าฮะ อันนี้เดี๋ยวพี่จะขายทิ้งแล้วก็ไปกดโชว์แล้วกันนะ มันกดซ้ำได้นะ อันนี้เราขายทิ้งแล้วเราก็กลับไปกดให้ดูเดี๋ยวพี่กดให้ดู เห็นไหม อันนี้พี่จะเอาเป็น energy นะครับ พอเรากดปุ๊บมันก็ได้ Energy ให้เราเลย เห็นไหมก็ได้ Energy หนึ่งร้อย แล้วก็ skip หนึ่งร้อย ก็ได้เหรียญสองปีด้วยอันนี้มันจะให้ทุกๆวันนะฮะเราเลือกรับได้นะ แต่พี่แนะนำให้กดรับทุกอันนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะครับผมกิจกรรมนี้เลยครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนก็กำลังตีบอสมหาภัยกันอยู่นะฮะบอสมหาภัยนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็ทำแต้มไม่ครบสาม สามหมื่นแต้มน่าจะการันตีของทุกอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้แล้วแต่ เราใช้โบนัสในการเล่นนะครับ แต่อันนี้จะเป็นรวมตีบอสทั้งเซิร์ฟครับ ส่วนอันนี้เราทำแค่ หนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่น point เราก็จะรับไปเลยประมาณ เจ็ดร้อย หรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจนะฮะประมาณ เจ็ดร้อย ครับผม อันนี้ก็เพิ่งมีไม่ค่อยมีเวลาตีเท่าไหร่ครับ ก็ตีได้ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะฮะอ่ะหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นแบบนี้เลยครับทำไมถึงตอนแรกพี่บอกว่า สามหมื่น ได้ของครบไหมนะฮะ อันนี้มันจะไปแลกของใน ร้านค้าได้ด้วยนะฮะ แต่ ตัวละครที่เราจะใช้ตีนะครับผมพี่ก็จะใช้เป็น เอ็ม ยู ไอ ตีนะ อันนี้พี่ใช้บนโบนัสลงทั้งหมดเลยนะครับ ที่มันบวกแต้มให้นะเดี๋ยวพี่ก็จะบอกวิธีเช็คอีกทีแล้วกัน ตอนแรกพี่ใช้คูลเลอร์ตัวนี้เป็นคนตีนะครับ แต่ว่าดาวมันน้อยครับ กดไปมีแต่คนปฏิเสธครับ พอเห็นดาวเยอะหน่อยก็กดให้ตีได้นะ พี่ก็ไม่เข้าใจทำไมต้องบูลลี่คูลเลอร์ด้วยนะฮะ damage ออกจะโคตรจะแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้าไปเช็คให้ดูนะฮะว่ามันแรงจริงหรือเปล่า นี่เลยนะฮะ เราเช็คตรงนี้ได้เลยนะ พอเราเช็คปุ๊บเห็นไหม damage คูลเลอร์ต้อง สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ส่วน เอ็ม ยู ไอ แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เองนะฮะ แล้วก็ไม่มี special move ก็จะเบากว่าด้วยนะฮะ มีเป็น น่าจะเป็นการ อ่า Rising Rush คู่เนี่ยอืม ตัวอื่นที่เราลงเล่นได้ก็มีนะโกคูสีเหลืองตัวนี้ก็ damage แรงกว่า เอ็ม ยู ไอ ด้วยนะสำหรับ ตัวละครที่แนะนำก็จะเป็นนี่แหละ เป็นตัวละครใหม่ที่มันเข้ามาในเซิร์ฟเลย แล้วถ้าจะให้ดีนะครับในการเราลงที่จะลงตีบอสนะ เราจะใช้ตัวเป็นตัวโบนัสในการเพิ่มชิ้นส่วนที่จะเก็บได้เยอะขึ้นนะครับผมอย่างของพี่อยู่ที่ สี่สิบห้า ถึงประมาณ ห้าสิบห้า นะครับ ในการลงแต่ละครั้งนะฮะเราก็เข้ามาเช็คตรงนี้ได้นะว่ามีตัวละครไหนบ้างนะฮะ นี่ เป็นโกคู เอส เอส เจ สาม ตัวใหม่แล้วก็เป็นทาบิออนนะฮะ แล้วก็เป็นคูลเลอร์เนี่ยคูลเลอร์นะอันนี้พี่มีศูนย์ดาว <laughs> เอ้ยไม่ใช่มีสองดาวนะ เอ็ม ยู ไอ ก็เกี่ยวนะเออก็ถือได้บวกมาเยอะจาก เอ็ม ยู ไอ กับเบจิต้านะเพราะว่าตู้ก่อนหน้านี้พี่ค่อนข้างจะดวงดีนิดนึงนะฮะ ก็มีทางด้านของแกมมาหนึ่งแกมมาสองแล้วก็มีเป็นเซตมนุษย์โลกนะชาวโลกก่อนหน้านี้ที่มันทำเป็นตัวละครแจกฟรีด้วยนะครับโอเค เซตของพี่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้จะบวกแต้มได้เยอะพอสมควรไม่ต้องสุ่มหาก็ได้นะฮะก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ คนที่ไม่มีเพชรนะฮะจัดทีมให้เป็นรับรองว่าได้แน่นอนครับ มาในส่วนการหาเพชรในส่วนที่สองครับในร้านค้านะครับ สิ่งที่เราจะแลกครับก็มีอันนี้จะได้ทุกวันอังคารนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะใช้คำว่าจำไม่ผิดดีกว่าเพราะพี่ก็ใช้บริการแลกไปหลายรอบแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้เหลือเพชรอยู่ประมาณสามร้อยนะในการแลกนะ อืมพี่ก็จะไม่แลกแล้วกันว่าจะไปแลกชิ้นส่วน limited เอ้ย limited legend นะฮะเอาไว้เพิ่มดาวตัวละครให้เราครับเป็นตัวระดับ LF นะฮะเพิ่มได้ Sparking ก็เพิ่มได้นะแต่แนะนำให้เป็นตัว LF ดีกว่าจะคุ้มนะครับ แล้วก็มาที่ ด่านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตีบอสของด่านตะกี้เลยนะที่พี่บอกครับชิ้นส่วนนะฮะชิ้นส่วนในการแลกครับ อันนี้ก็เพชรน่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอ่าแต่พี่ใช้แลกไปบ้างแล้วแหละอันนี้ถ้าไม่เจ็ดร้อยก็ห้าร้อยนะฮะจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือครับ สามพัน แต้มเนี่ยหลายๆคนก็เล็งไว้แล้วล่ะ แลกชิ้นส่วน หกร้อย Z Power นะครับเพิ่มตัวละครเหมือนได้ตัวสองดาวเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ข้างล่างอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็บวกเพชรอีกก็ถ้าคนมีเวลาว่างก็ตีตอนนี้พี่มีอยู่แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ห้าสิบ แต้มฮะตีไปห้าสิบเลขกลมๆนะ ก็นะฮะ มีอย่างอื่นด้วยนะมีตั๋วมีอะไรให้เราลุ้นด้วยนะอันนี้สำหรับใครที่อยากจะลองเสี่ยงดวงนะครับ แล้วก็มาที่นี่ครับ เป็นเหรียญ พี วี พี นะเดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่ง อ่ะคอแห้ง <laughs> คอแห้งขออภัยนะฮะอ่ะนี่เลยเจอละเหรียญ พี วี พี นะครับเหรียญ พี วี พี ตัวนี้ก็จะใช้แลกเพชรเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นสีแดงเป็นส่วนเฟสที่สองนะเป็นของ แอล เอฟ เอส เอส เจ สาม นะครับอันนี้ก็แลกได้สามร้อยแล้วก็มีเป็น Z Power เพิ่มตัวละคร Sparking นะครับแล้วก็มีเป็น Equipment ของ Tapion นะฮะที่ทำเฉพาะตัวของตัวละครเลยอ่ะอันนี้พี่ก็จะยังไม่แลกนะฮะอันนี้โชว์ไว้ก่อนนะฮะ มีอยากมีอย่างอื่นที่อยากแลกอยู่นะฮะแต่ก็ยังไม่แลกยังคิดเยอะอยู่เนี่ยแต่ก็เพชรก็น่าจะคุ้มสุดแหละถ้าพูดตรงๆถ้าเรามีเวลา พี วี พี นะฮะแล้วก็ในส่วนเฟสแรกครับพี่ก็แลกไปหมดแล้วแล้วก็จะมี Equipment ของอ่า เอ็ม ยู ไอ นะฮะอืมแล้วก็มีคำพูดเท่ๆเวลาเราจบแล้วเราส่งสามารถส่งเป็นข้อความได้นะครับแล้วก็ถ้ามาอีกฝั่งด้านขวาก็จะเป็นอ่ายางลบนะฮะแล้วก็ Energy นะครับแล้วก็ เป็นของต่างๆตามภาพเลยนะ อ่าตอนนี้ก็มาในส่วนของการ พี วี พี นะครับอันนี้ก็อยู่ประมาณสามร้อยเพชรนะครับอันนี้ก็ชนะอย่างเดียวนะนับจำนวนชนะนะครับลงเล่นแล้วก็ชนะนะครับเห็นไหมเป็นรูปนี้ครับสามร้อยเพชรนะอันนี้พี่ก็เกือบเคลียร์หมดแล้วล่ะเหลืออีกไม่กี่ตานะครับการ พี วี พี นะฮะก็สำคัญนะฮะ สามร้อยเพชรก็ไม่มากก็น้อยนะเราเล่นไปเรื่อยๆนะเราไม่ต้องฝืนเล่นก็ได้ครับวันละห้าเกมสิบเกมมาสะสมมาอยู่เนี่ยกิจกรรมอันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมทั่วไปที่เราเล่นทุกวันแล้วหรือว่ากิจกรรมก้อนเมฆครับหนึ่งร้อยเพชรก็ ถือว่าเป็นของฟรีแล้วกันเนี่ยของแถมนะครับผมเราเล่นตรงไหนนะฮะเดี๋ยวพี่จะไปหน้าเกมเลยนะฮะก็นี่เลยครับเป็นนี่เลยเป็นป้ายอันนี้เลยนะ เราใช้ตัวนี้เล่นนะครับผมมันก็ต้องใช้เป็นสีนี้ด้วยนะถ้าเป็นสีอื่นไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะไปเพิ่มแต้มในแคนให้เราด้วยนะครับ ในกิลเราอ่ะเออก็เป็นแต้มช่วยกิลด้วยนะในการแข่งขันกิลนะครับแล้วก็ในกล่องจดหมายก็อย่าลืมนะครับมีอีก หนึ่งพัน เพชรที่เกมแจกนะครับตั้งแต่เมื่อวานพี่ก็ไม่ได้ลงบอกนะครับขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะ อะไรมันรวดเร็วซะเหลือเกินนะโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะมีอันนี้ครับสำหรับคนที่จะเป็นสายเติมนะฮะเป็นสายเติมที่โคตรจะคุ้มบอกเลยนะฮะ อ่าอันนี้จะเป็นแพ็ค แพ็คเขาเรียกแล้วแพ็คเกลือแล้วกันนะฮะเติมไปก็เกลือเหมือนเดิมนะฮะรอบแรกสองร้อยเก้าสิบเก้ารอบที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับแล้วรอบที่สาม หกสิบเก้าครับจะได้เพชรประมาณ สองพันสองร้อยยี่สิบ เออ สองพันสองร้อย เพชรนะก็ถือว่าคุ้มสุดแล้วตั้งแต่เปิดมานะโอเคสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปทำที่พี่แนะนำด้วยล่ะอันนี้เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ